ดีเดี๋ยวนี่ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยว
หน้าตาของอันจูเมติก
โอเค เอาล่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาอยู่กับเจ้าพูว่าที่มีชื่อว่าครับเนี่ยซึ่งมันสมาชิกใหม่ไอ้ส่วนพวกคนที่นี่ไม่ต้องสนใจนะคะว่าพวกเขาไม่ขี้เกียจทำคลิป แล้วก็พาคิมด้วย ที่พอดีพาคิมมันไม่เคยทำคลิปเลยอะ พอดีพาคิมมันเอาแต่ บอกว่า เอ้ยกากาไว้ไว้ก็เลยตัดออกจากช่องไปซะทุกคนก็ไม่ต้องทำพาคิมไปตลอดกาล โอเค หนึ่งของ นี่คือ Poppy ดัง chapter 3คืออีกอันหนึ่งคือมันเล่นไม่ได้นะครับ ล่าสุด โดนอะไรไม่รู้ ว้าวแกแบรดแกแบรดล่าสุดเคยเล่นมาก่อนนะอ้าวผมว่า ทุกคน เยื่อใช้แก้แผ่นในการลงไป ว้าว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 ออกทันออกทัน พูม่า จับไข่น้อง ชุบได้ได้ได้ รู้สึกมันแปลกๆมันไม่มีเพื่อนเลยอ่ะไม่มีเพื่อนอ่ะ ว่าไม่โอเคไปเราต้องเสียงนี้เนี่ยนะครับไม่แต่ผมจะกลัวผมก็พยายามสู้อยู่เพราะฉะนั้นผมก็จะได้ยินเสียง อย่างเงี้ยแล้วสักวันนึงแม่ผมก็จะมาแล้วก็ หายไปไหนไม่รู้เน็ตหายอะคือตัวค้างอะเดี๋ยวผมจะ stop คลิปไว้ตรงนั้นนะ ถ้าใครที่เบื่อตอนนั้นก็บอกได้เพราะว่าผมมีทักษะในการทำคลิปเพราะฉะนั้นผมก็สามารถตัดออกไปได้ ชุบชุบได้แล้ว อึ๊บดึงไม่ออก ว้าวว้าวกระโดดเข้าไปเลยเพื่อน นี่พอติสเปเมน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 ผมไม่ ผมลืมบอกไปช่วงนี้คลิปผมมันก็เริ่มมีพูม่าดูแล้วเพราะฉะนั้นผมจะคุยกับพูม่าไปนะ พูม่า พรุ่งนี้เล่นเกมอะไรให้ตอบในคอมเมนต์นะเข้าใจไหม พรุ่งนี้เล่นอะไรจะได้ ลงคลิปถูกแล้วก็รอด้วย ว่า ยิ่งพี่ขี้เกียจพิมพ์โอเคบอกแค่นี้แหละเราไปรับโทรศัพท์กันเถอะ เป็นโทรศัพท์ที่แบบทำมาจากอะไรไม่รู้เลย ว้าวเตะเอ้ยปิดทีหลัง เฮ้ยได้อย่างนี้ด้วยเหรอ หยิบโทรศัพท์ You look kinda rude โอเคอ่ะจุด คนหนึ่งระหว่างนี้ผมขอคุยกับผู้ชมแป๊บเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในห้องล่าสุดนะครับเกย์ไม่ใช่เฮ้ยรู้สึกมันแปลกๆกล้องต้องแบบ เอาล่ะก็มันจะแปลกแปลกแปลกๆนิดนึงนะทุกคนเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เห็นมือเยอะเท่าไหร่ผมต้องการเพิ่มความบันเทิงว่ะ มันไม่ได้บันเทิงเลย เฮ้ยก็ไม่เด็กมา เป็นบ้า <laughs> เดี๋ยวพูม่าก็จะไปดูคลิปนะเดี๋ยวผมจะพูดไปก่อน พูม่า โอเคผมพูดซะจะไปพูดซะทำไมวะ เอาละผมจะคุยกับพูม่าพูม่า แล้ววันที่แล้วเรื่องเมื่อวานก็ ไม่รู้วันนี้ขอเอาสายฟ้าไปแป๊บแล้วก็ฟรี <laughs> เป็นการเปิดประตูมาใช้เฮ้ยมันได้ไฟฟ้ามาด้วยดีดีดีเอาไปช็อตพูม่าครับถ้าพูม่าไม่ยอมฟังก่อนนะพูม่าจะโดนช็อตเดี๋ยวไฟฟ้าน่าจะหมดก่อนพูม่าพูม่า พูม่า พูม่าพูม่า เอามาแล้ว มองไม่เห็นเฮ้ยช็อตพูม่าก่อนพูม่าไม่ยอมรอตอนคลิป go to go to go to school ไป let's go let's go ไอ้พูม่าบอกไม่ ขอโทษพูม่าขอโทษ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  ว้าว เออ ผมไม่มีสายมือทุกคนมือผมหาย มือผมหายชื่อไม่ใช่ครับหมู โอเค รู้สึกเหมือนว่าคลิป รู้สึกว่าเหมือนเขาจะเขียนชื่อผิดนะมันต้องเป็นออลลี่ไม่ใช่หรอมันเป็นอะไรวะ ผมไปทางว่า พูม่าเหมือนน่าจะไปถูกทาง ป่ะโอเค มาไปทาง มาไปทาง มือผมก็ยังนำไฟฟ้าได้เฮ้ยมือบักด้วยเนี่ยนำไฟฟ้านานมาก ผมคือมือเทพเจ้าที่ไม่เคยไฟฟ้านำหมดเลยด้วย กุญแจ กุญแจ กุญแจกุญแจ ชอบมาก ชื่อ ชอบไฟฟ้า เราจะเดินอ้อมไปทางโน้นนะ คลิปมันก็อาจจะสั้นๆนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องด่า นะครับโหพูม่าออกคนละที่คนละทาง พูม่าถ้าหากจะคุยกับผมก็คุยในทาง Discord ได้นะ แต่ผมไม่เขียนทิ้งลงในแน่นอนเพราะว่าผมไม่ให้อนุญาตให้มนุษย์เข้ามาอย่าป่วนเกินอย่าเผื่อมีคนมาเข้าห้องถ่ายคลิปแล้วมันเดี๋ยวมันจะนี่เดี๋ยวมันจะป่วน ถ่ายคลิปผมก็จะมี <laughs> อย่างเงี้ยว่าไอ้พวกคนที่มันชอบพูดเยอะมันจะพูดเสียงดังแล้วก็ไม่ได้ยิน ต้องการจับของมา โอเคมันดึงไม่ได้ครับ พูม่ามันลืมเติมแบต ใช้มือในการเปิด มือเติมแบต อุ้ยมือกลางว่ะ เปิดแบตไม่ได้ตั้งแต่ตรงนี้ขวางมาก เปิดประตู ไปแล้วกด E เพื่อเปลี่ยนมือ เฮ้ยพูม่าค้างคนหนึ่งเดี๋ยวพูม่าตาย จะได้กลับไปเล่นเมื่อใหม่อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมือว่าดูของพยาบาลจะไฟฟ้าได้ พูม่าผสมพยายามไฟฟ้าได้ทุกคนโอ้ my god โอเดียน เอ้ยเอา my god ชึบ ชึบบอยกดไม่ได้พูม่า ชึบ มีเสียงมือด้วย ว้าว เฮ้ยเกมบัก คนละพลังเกมบักนี่ไม่ใช่พลัง มันอาจจะเสียเหลือเกินคือผมได้ไฟฟ้าไปแล้วผมเอาไปเปลี่ยนมือแล้วก็ไปช็อตเลยได้ไหม มือผมคือมือมันนานๆเอาไม่ได้ว่ะ ต้องได้รับมืออย่างนะแล้วมันก็จะกลายเป็น เปลี่ยนมือ เฮ้ยมือหายแล้ว ทริปหายแล้ว เมื่อกี้นี้เกมบักนิดนึง ขอโทษเขาก็ขอโทษแกเขาแล้วกัน เฮ้ยกดปุ่มปิ๊บปิ๊บ พูม่าดูจากสภาพนั้นจะยังไม่เสร็จ ระหว่างรอไปเลยขี้เกียจรอ ควันแดงไปแล้ว เดี๋ยวผมรอพูม่าแป๊บพูม่ามันชักช้า ปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้งเอ้าไฟดับร้อยพูม่า มันอยู่ ไปหาพูม่าแป๊บนะทุกคน พูม่า มายังไป พูม่ามายังเดี๋ยวเอาไฟฟ้าไปฟาดหน้าพูม่าก่อน โอ้ชื่อ ไม่ส่ง เฮ้ยไม่ได้ว่ะลองไปใกล้ๆเดี๋ยวไม่ได้ ชึบ ชึบไม่ได้พูม่า พูม่า โอเคเราทิ้งพูม่าโอเคไม่ต้องสนใจแล้ว สงสัยพูม่าน่าจะออกไปแล้วเอาไปเถอะ สงสัยพูม่าทิ้งเราทำงานอยู่คนเดียวถ้าทิ้งเราไปทิ้งอะไรอย่างนี้จริงๆผมก็ทิ้งพูม่าเหมือนกันนั่นแหละไม่ต้องทำพูด เปิดประตูเข้ามาแล้วพูม่าก็จะหายไป พูม่า เกมโคตรน่ากลัวเลยพูม่า มานึงนะทุกคนขอไปเปิดเสียงเอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมต้องพูดเสียงดังๆนะครับเดี๋ยวไม่ได้ยิน
แล้วก็ได้เจอของแปลกๆอย่างหนึ่งนี่ก็คือกล้องถ่ายรูปฉีดน้ำได้ลองเอาไปแกล้งเพื่อนกันดีกว่า
เดี๋ยวผมไม่ได้ยิน
ไอ้ปางกับจูเจอยู่ข้างในร้าน
โอเค
มาเดี๋ยวเราแกะกันนะคะ
ทุกคนเราเข้ามาเถอะเราหาห้องแป๊บ
นี่เราบอกว่าให้ปางอ่ะรอในร้านก่อนนะเพราะว่าเรา
พอดีเสียงของอาคาขาดจะค่อนข้างเบานะครับเพราะฉะนั้นขอประทานโทษด้วย
ลองดูที่กล้องดีๆนะคะเอาจริงๆมันก็เหมือนกล้องที่แบบใช้แล้วทิ้งเหมือนกันนะแล้วพอเราเติมน้ำเข้าไปนะทุกคนโอ้โหฝาปิดคือมันก็
โอ้ย นะเดี๋ยวพูมันฟังไม่ออก
วันนี้ครับผมขอตัวหนังที่หนึ่งโอเคครับ
เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง เอาข้ามไหมเดี๋ยวมันทำลายบรรยากาศโอเค โอเคพูม่ายังไม่ไป เขาบอกให้ไป Home Sweet Home แต่พูม่าหายนี่แหละกังวลสุดๆพูม่าหาย
เกมนี้อาจมีเนื้อหาหรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมยังไงก็ห้ามลอกเลียนแบบนะจ๊ะ
พูม่าเมื่อไหร่จะมาวะ พูม่า
ยังง่วงอยู่เลย
โอ้
โอ้วันนี้นอนหลับสบายชะมัดเลยแฮะ
ที่ไหนวะห้องสวิตโฮม
เฮ้ย เช้าแล้ว
โอเคเรารอแป๊บนึงทุกคน ผมจำได้ว่าสุดตามันตรงตันตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็
แม้ว่าจะเป็นวันจันทร์อีกครั้ง และฉันต้องไปโรงเรียนด้วย
อ้าว ห้
แต่ว่า
องที่ไม่คุ้นเคย
วันนี้ฉันอยากอยู่บ้านเฉยๆจังเลยนะ
เปิดประตูเข้าไปนะครับทุกคนเตรียมพร้อมได้รับกินปาก
<laughs> หน้าตาหนูมันดูตลกมากเลยทุกคน
กลัวว่าก่อนดีกว่าอย่าตาย
ฉันรู้
กลัวผีอยู่
งั้นฉันไปบอกพ่อดีกว่าว่าฉันกำลังป่วยอยู่
เราพูว่า
เราไม่มีทางเลือกที่ต้องทำแบบนั้นแต่ว่า
ออกไปได้ไหม อ้าวแม่ มา
อย่างน้อยเนี่ยถ้าเราได้อยู่บ้านมันก็เป็นอะไรที่เห็นไหมล่ะ
พูม่าเหมือนจะค่ายตรงไอ้อะไรนะ
เอาล่ะทุกคน
ม่วงไม่ได้หรอกอ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้วดูนี่พูม่า
เดี๋ยวเราไปบอกพ่อกันดีกว่าว่า <coughs> พ่อครับ
รอนานมาก
วันนี้ผมป่
พูม่าเราต้องเตรียมพร้อมไปคุยกับผีแล้ว
วยโอ้โห บ้านเรามีรูปหมายิ้มด้วยวันนี้ขอให้ความ
นี่ครับ ดื้อดื้อดื้อ
ใจทำให้ฉันได้อยู่บ้านอย่างมีความสุขด้วยเถ
ดื้อิดื้อดื้อดื้อเออ
ด เฮ้ยโอ้โห ทำไมพ่อหน้าตาโหดจังเลยเนี่ยมีอะไรลูก
แกเสร็จต้องไม่มีดี
ถึงเวลาไปเรียนแล้ว
พี่แกไปเลยเลย
ผมรู้สึก
เราแอบเล่นต้นแหละแล้วก็
<coughs> ไม่ค่อยสบาย
ผมมากเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นี
บางท <coughs> พ่อคงไม่อยากให้ผมเนี่ยเอาเชื้อไปติดคนอื่นใช่ไหมล่ะครับปล่อยให้คนไม่สบายได้อยู่บ้านเถอะนะครับจะได้ไม่ไปแพร่เชื้อให้คนในโรงเรียนี
แอบซ่อนแอบซ่อนเก็บแผลแอบซ่อนเก็บแผล อ
ได้โปรดนะครับพ่อให้ผมอยู่บ้านแทนได้ไหมครับ
ตายแน่ตายแน่
ขอพ่อดูหน่อยนะป่วยจริงหรือเปล่า จริงครับ
ไม่ได้เล่นครับไม่ได้เล่นครับอะไรมีข้างหลังวะ
36.5 องศาเซลเซียส
มันผมว่ามันกลัวผมว่ามันกลัวหรือเปล่าไม่ต้องบอกผมว่าเราก็กลัวเหมือนกันแล้วแหละใจตอนนี้มันกำลังตาย
พ่อว่ามันก็ยังโอเคนะลูก ลูกไปเตรียมตัวไปโรงเรียนดีกว่านะ
อะไรไม่รู้
ไปได้แล้วอุ้ยพ่อไม่เชื่อว่าเราไม่สบายแถมยังบอกว่าถ้าต้องการอะไร
ฮะผมว่า โอเคผมว่า ห้องนี้ห้อง
บอกพ่อด้วยนะ <coughs> คนป่วยแบบเราแบบนี้ไม่ได้นะครับพ่อ
นี้เข้าไปไหม นั่นไม่ใช่ห้องบนนะครับทุกคนดูแบบเฮ้ยห้องนี้ห้องนี้
คือเชื้อมันอาจจะไปแบบ ติดเพื่อนก็ได้เราต้องทำการโน้มน้าวพ่อให้ได้มากกว่านี้
ต้องรับโทรศัพท์
อ๋อ
เฮ้ยว่า
รู้แล้ว
อยู่นี่
ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเปิดไฟในห้องนอนของเรามันจะทำให้ตัวของเราอุณหภูมิร้อนขึ้น
จะมองด้านหลังเลยเอาไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย อยู่นี่ชีวิ
และอาจจะทำให้พ่อคิดว่าเราป่วยขึ้นก็ได้แล้วเราจะได้อยู่บ้าน
ตโอเคเพื่อนครับดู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  เขาบอกว่าไฟเดอะ
<laughs> ถึงเวลาการเปิดไฟในห้อง พ่อครับเดี๋ยวผมขอไปแต่งตัวก่อนนะครับ
ทีวี เหมือนพูดว่ากำลังหลงทางนะครับเดี๋ยวผมจะหาทางเอง
<coughs> โอ้รีบไปเถอะใกล้จะไปโรงเรียนสายแล้วนะเปิดไฟในห้องเปิดไฟในห้อง
มา
ปั๊บ
เออใช้แก้แผนได้ไง
เปิดแล้ว
มาก็ใช้แก้แผนเถอะ
โอ้ยตรงนี้ก็มีไฟ
เราเหมือนแบบผู้เล่นที่มีแก้แผนเราเหมือนแบบ
เพิ่มเข้ามา 0.1 องศาเซลเซียส
เราเป็นคนกา พูม่ากลับห้องเดิมปะ
ตรงไหนอีกตรงไหนอีก
พูม่ากลับห้องเดิม
นี่ โอ้โห เพิ่มเข้ามาอีก
ห้องนี้ห้องนี้ตาบอดสี
0.3 องศาเซลเซียส เอาล่ะถึงเวลาไปบอกพ่อแล้วว่าเราป่วย
ตาบอด
พ่อครับทำไมต้องเอาหน้ามาแนบหน้าอกพ่อด้วยคือผมป่วยจริงๆนะครับพ่อ คุณพ่อครับว่าไงลูก คือผมว่าก่อนหน้านี้เครื่องวัดของพ่อเนี่ยน่าจะ error ถ้าไม่เป็นการรบกวนได้โปรดเถอะครับคุณพ่อ
กลัวมากเลย คือไม่ได้กลัวหรอกกลัวผี เอา มาหาย
วัดมันอีกครั้งหนึ่ง
ด้วยผมว่า
ตรงนี้ โอ้เจ็บ
เอาแก้แผนออกไหม
ก็ได้ เดี๋ยวพ่อวัดแป๊บ ติด อย่างกับกล้องวงจรปิด อุณหภูมิที่ได้ร้อนขึ้นมานิดหน่อย 37 องศา มันก็สูงกว่าเดิมนิดหน่อยอะนะลูกแต่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
ผมไม่มาแล้วโอ้ยค่อยโล่งใจเลย ก็ว่าอยู่เสียงอะไร
ไปเรียนไป
เทปแล้วก็ใส่เข้าไป
เฮ้ย พ่อ ฉันว่า
ใส่เข้าไป
ต้องร้อนกว่านี้
Greeting ซัมปอร์อ่ะเมื่อเยอะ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 
เราต้องทำการเปิดไฟทั้งบ้านไปเลย
โอเคเฮ้ยฮักกี้เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเสียงหนึ่งฮักกี้
ไฟห้องพ่อเพิ่มปริมาณองศา
ฮักกี้วักกี้วักกี้
เปิดไฟ
ทำไมฮักกี้สีแดงวะ ฮักกี้ไม่รู้จักลงทีมันออกไปทีมันเร็วพูม่า
เปิดไฟ ตรงนี้ก็มีไฟอันนี้ไม่ใช่ไฟนี่เป็นโทรศัพท์
ช่วยกันลุมเร็ว ลุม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 คิวนี้ออดอาจจะยากเกินไปเพราะฉะนั้นผมต้องฆ่าตรงนี้ก่อนเอา
พ่อเตาผิงหน่อยได้ไหม ได้ นี่ ชาร้อนๆช็อกโกแลตร้อนๆจะเป็นแก้ว
ข้ามเถอะ มาสินะ
ศูนย์เพิ่มอีก
ฮักกี้ใส่รองเท้า
5 องศาเซลเซียส และจากนั้น
อะไรวะ เอ้าจอดับ
เปิดน้ำให้ร้อนที่สุดเท่าที่จะร้อนได้
เฮ้ ยฮักกี้มาฮักกี้มาเพื่อนเพื่อน
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะคะ
เพื่อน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 ฮักกี้ตายเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไม่มีอะไรร้อนไปกว่าฉันอีกต่อไปแล้วกลายเป็นอุ่นร้อนที่สุดในบ้าน แล้วตัวก็เริ่มแดงแล้วด้วยไปบอกพ่อดีกว่า
เพื่อน อ้าวไม่มีทาง
เฮ้ยนายจะไม่ใจดีแล้วก็ใส่ชุดร้อนแบบนี้จะไปเรียนได้ยังไง
เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้
คือว่าคุณพ่อครับ ผมมีเรื่องอยากจะขออะไรนิดหน่อย ช่วยวัดอุณหภูมิผมอีกครั้งได้หรือไม่ครับท่านพ่อ วันนี้ดูลิเกผิดปกติ
ไม่รู้ไม่รู้วะไม่รู้เป็นเรื่องของแค่คอนเทนต์อะ
ก็ได้ พ่อวัดอีกรอบนะ
ถ้าหาได้ยินเสียงแปลกๆก็หานั้นโทษนะแม่กำลังทำกับข้าวอยู่
อุณหภูมิก็ แค่ 40 องศากว่าๆเอง
เฮ้ยทำไมประตูมันปิดวะอ๋อนี่ อ้าวว้าวกระโดดไปดูนี่สิมันโคตรสนุกเลย
40 นี่ป่วยหนักแล้ว
มาเรากระโดดไปดู
เท่านี้เนี่ยพ่อคิดว่าไม่เป็นปัญหาเลยนะลูกนะลูกต้องไปโรงเรียนแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าได้แล
นี่เพื่อน้
วโอเคครับพ่อ
ถามมิ่งแล้ว
ผมจะไปเดี๋ยวนี้
เย
ว่าพ่อจะไม่เชื่อเราเลยนะคะว่าการที่เราตัวร้อนถึง
้
40 องศาเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเป็นคนปกติที่เข้าโรงพยาบาลแล้ว ไม่เป็นไร เราจะต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าโอ้โหและชุดในวันนี้ไหนดูอากาศด้านนอกสิ
โอเคพูม่าเราออกจากเกมเถอะ
อากาศด้านนอกปลอดโปร่งโล่งสบาย
กะ
ถ้าเราใส่ชุดกันหนาวเข้าไปอีกมันจะเพิ่มความร้อนในร่างกายของเรา
กะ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  กะ กะ กะ
ปุ๊บ
สายผมสั้นมากเลยเพื่อน
พ่อครับคือว่า
กะเอ้ยสายกากมาก
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นพ่อใช้เทอร์โมมิเตอร์ก็รู้
ฮะ
40.70 เห็นไหมครับพ่อนี่ผมป่วยจริงๆนะฮะลูกไม่ได้ป่วยนะ
ทำไม
อ้าว มันคงเป็นงานที่ยากกว่าที่คิดการที่เราจะไม่ไปโรงเรียนวันจันทร์เนี่ยทำไมมันถึงต้องยากขนาดนี้
เอาว่าออกเกมแล้วอะไรที่เด็กเราชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน ตอนนี้ขอไลค์ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
นี่มันได้เวลาของจริงแล้ว เอาล่ะจังหวะนี้
ขอถ่ายแป๊บ
เราต้องใช้วิธีการที่มันเท่มากๆนะคะเขา
คือบาย